สวัสดีครับ มาต่อกันเป็น episode ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับสำหรับบทสรุปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกม DemonsSouls Remake Play ห้า นะครับ และแนวทางในการเก็บ Platinum Trophy จากตอนที่แล้วเรามาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเอา Gold Coin มาแลกแหวนกับอีกานะครับ สำหรับตอนนี้ก็จะยังวนๆเวียนๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องแหวนครับ ตอนนี้เราได้แหวนมาทั้งหมดอ่ายี่สิบแปด วงแล้วนะครับ ก็ขาดอีกสองวงก็จะได้ถ้วยแหวนแหวนครบแล้วนะครับ ชื่อถ้วยว่า King King of Ring นะครับ หรือว่า King Ring เฉยๆนี่แหละครับ ก็เดี๋ยววงถัดไปที่จะไปเอาเนี่ยอยู่ที่ O King Doran นะครับ ซึ่งเราได้กุญแจเปิดห้องไปเจอเขาแล้ว เอ็น พี ซี ลับคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นกุญแจที่เราได้มาจากออสตาวานะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้
You're just lucky it's me.
O King Doran ก็เรามีความจำเป็นต้องไปเจอเขาไปสู้กับเขาเพื่อเอาถ้วยนะครับ ซึ่งซึ่งมีถ้วยที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเนี่ยสองถ้วยด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือถ้วยแหวนครบ เพราะว่าตอนเราฆ่าเขาเราจะได้แหวนมาวงหนึ่งชื่อ Eternal Warrior Ring นะครับ ซึ่งได้จากเขาแค่แค่นั้นครับ ไปหาที่อื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอ่าเดี๋ยวเขาเขาอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวิ่งไปทางหนึ่งสองจะเร็วกว่า เดี๋ยวผมพาวิ่งไปด้วยอธิบายไปด้วย ตอนที่เราไปเจอเขาเนี่ยเปิดเปิดวิหารลับไปเจอเขาแล้วเนี่ย เขาจะเฝ้าดาบอยู่เล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่าดาบ Demon Brand นะครับ ซึ่งดาบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปตีบวกไป craft รวมกับดาบอีกเล่มหนึ่งที่ชื่อ Soul Brand ซึ่งเราจะได้ตอนเกมจบนะครับ อ่านะครับ แล้วก็เราจะต้องเอาดาบสองเล่มนี้เนี่ยไปตีรวมกันบวกกับ Soul Boss King Outland อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ดาบที่ชื่อว่า Northern Regalia นะครับ ซึ่งดาบอันนี้เนี่ยก็มีถ้วยเฉพาะของตัวเองอันหนึ่ง ก็จำเป็นในการเก็บ Platinum Trophy ครับ แต่ว่าไอ้ Northern Regalia เนี่ยยังไงก็จะไม่ได้ในรอบแรกนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดาบ Soul Brand เนี่ยจะได้ตอนเกมจบแล้ว ก็เราจะได้ไอ้ Northern Regalia ตอนที่อ่าเป็น เอ็น จี Plus นะครับ ทีนี้เราก็ไป หา Old King Doran กันก่อนนะครับ โอ้ย Old King Doran เนี่ยตอนสู้ครั้งแรกจะไม่ยากครับง่ายๆเลยคือเขาจะทดสอบฝีมือเราเฉยๆว่าเราคู่ควรกับดาบ Demon Brand หรือเปล่านะครับ ทีนี้พอเราสู้กับเขาไปสักพักเนี่ย อ่าเขาก็จะยอมรับในฝีมือเราแล้วก็ยกดาบให้นะครับ ยกดาบ Demon Brand ที่เขาเฝ้าอยู่ให้ โอ้ย แต่ว่าพอหลังจากนั้นนะครับหลังจากเขายกดาบให้เราแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการชุดเกราะของเขานะครับ แล้วก็แหวน Eternal Warrior Ring นะครับก็เราต้องไปโจมตีเขาจนเขามาสู้กับเราครับ ไอ้ทีเนี้ยเขาจะเขาจะสู้ยากแล้วเขาจะ aggressive มากขึ้นโจมตีรุนแรงขึ้น ก็จะมีวิธีปราบง่ายๆอยู่นะครับบางคนบอกว่าให้ใช้เวทพิษนะครับ ก็ใครถนัดใช้เวทพิษก็ไปซื้อมาได้นะครับ ที่เศษฟรีกนะครับใช้โซบอสซื้อซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าใช้โซบอสตัวไหน จะเป็นเวทแบบที่ปล่อยหมอกพิษแล้วก็ลดเลือดเขาไปเรื่อยๆ ก็จะอยู่ หลังวิหารที่ไนท์ตาแดงตอนต้นเกมมันเฝ้าอยู่ครับ เฮ้ย ตอนต้นเกมนี่ยากซะเหลือเกิน แล้วก็ใช้กุญแจที่ได้มาจากออสตราวานะครับเมื่อหลาย episode ก่อน เนี่ยนะครับ Old King Doran นะครับเท่มาก แต่งตัวเหมือนอาคิลิสจากเรื่องทรอย
King's sword. I am the old king. Show me. Prepare thyself, brave knight.
เนี่ยครับเขาก็ จะทดสอบฝีมือเราเล็กน้อย มา โอ้ย
Well fought
อ่าก็แค่นี้นะครับ
breast one such as me, young knight.
ตอนนี้จะไม่ยาก
I am old King Doran, and thou hast proven thy strength to me. Step forth and take the king's sword in thy hand.
เขาจะมอบดาบ Demon Brand ให้เรานะครับ วงนี้ ไอเล่มนี้นะครับเท่มาก ทีนี้ถ้าจะเอาแหวนคราวนี้เราต้องโจมตีเขาแล้วครับ ทีนี้จะจะเริ่มยากแล้ว โอเค พร้อมนะครับ <laughs> ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า ยังไม่ยอมสู้
I am the old king.
โอ้ย
Thinkest thou to challenge?
โจมตีแรงมาก
Very well.
หิวเลือดตัวเองด้วยเนี่ยครับ
Full-hearted, aptly wielded, is said to be the mark of a king.
บริหาร stamina ดีๆนะครับ โอ้โห เกือบฮะโอ้ย เนี่ยครับ รุนแรงมากโจมตี โอเค โอ้ร้องได้เจ็บปวดมาก ก็จะได้เซตชุดเกราะของเขานะครับ แล้วก็แหวนวงที่ ยี่สิบเก้า ของเรา Eternal Warrior Ring นะครับ โอเค ก็หมดธุระกับบริเวณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปเอาแหวนวงสุดท้ายนะครับ Four Ring ซึ่งจะได้จากการทำ quest character ดำนะครับ เมื่อกี้ character เราก็ดำขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ จากการฆ่า เอ็น พี ซี ที่เป็นร่างเนื้อ ก็คือ Old King Doran เขาก็เป็น เอ็น พี ซี คนหนึ่ง Character Tendency ของผมมันก็จะเริ่มดำขึ้นแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปผมว่าผมจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าตอนเราทำ character ดำเนี่ยเราค่อนข้างยาวพอสมควร เพราะว่าเราต้องวิ่งไปฆ่าคนโน้นคนนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวตอนหน้ากลับมาเก็บแหวนวงสุดท้ายกันครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ